วันนี้เจ๊ก้อยโซ้ยแหลกนะคะ ถูกรับคำท้าจากร้านเจ๊ดาว ไก่หมูจิราภาซอยรามคำแหงสามสิบเก้า
ใช่
เขาบอกว่านี่เลยมี challenge นะคะทั้งสองคนพี่บอยด้วยนะคะ จากช่อง
บอยดราก้อนครับผม
แล้วก็เจ๊ก้อยโซ้ยแหลกเขาบอกว่ากินหมดนะคะภายในเวลา
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ยี่สิบ นาทีนะ กินหมดกินฟรีแล้วมีอะไรต่อคะพี่
ให้
หนึ่งพันเอาไปเลย
พันบาท
ก็ รายได้เลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวมาดูว่านะคะ พวกเราจะกินหมดกันไหม เนี่ยบอกเลยประจำปะเดี๋ยวลุงกันค่ะเริ่มจับเวลากันเลยนะคะ
เริ่มกันเลย
สามสองให้พี่ดาวกดให้ไหมให้จับกดตรงนี้เด้อ
ได้ครับ
โอเค
สาม
สามสองหนึ่งไป เอาละอ่ะทุกคน โห อร่อยสุดๆไก่แล้วร้อนยังไออยู่เลยอ่ะแบบไอยังออกอยู่เลยอ่ะ ไอทวนทวนอยู่เนี่ยเห็นบอเนี่ยมุเจ้าเห็นบอ ระวังลวกปากด้วยจ้ะเด้อ ผ่านไปแล้วสามสิบเจ็ดวินาที ของเขาดีจริงอร่อยจริง เติมน้ำให้ นะนะ ใครหมดก่อน
เอาไม่หรอ ขอนั่งด้วย ขอนั่ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ค่ะ
สองนาทีผ่านไป ยี่สิบนาทีสงสัยได้สักห้าตัว สามนาที โอ้ยเจ๊ก้อยจะหมดแล้วว่ะ หมดแล้ว stop ใช่ไหม สามนาทีห้าสิบวินาที โอ้โห ไก่หนึ่งตัว โอ้ดูดูน้องบอยยังดู <laughs> อ่ะทุกคนดู มาดูโฉมหน้า กับเวลา สามนาที ห้า ห้าสิบวินาทีจุดเจ็ดแปดดู ไก่หนึ่งตัว ขนาดน้ำหนักของไก่ก็ประมาณ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ ประมาณนี้ค่ะ ไม่น้อยนะ ไก่อวบๆขาวๆโบ๊ะเลยอ่ะ
ไก่แน่นๆฉ่ำๆค่ะ
แน่น เนื้ออร่อยมากฉ่ำละลายในปากเลยอ่ะ โอ้โห ถ้าไม่อร่อยจริงกินไม่ได้นะ
ขอบอกเลยว่านะคะ วันนี้เจ๊ก้อยใช้เวลาไปประมาณสามนาทีอีกห้าสิบวินาทีค่ะ อร่อยมากฉ่ำมากนุ่มมากนะคะ มาแวะอุดหนุนกันได้นะคะ เจละอองดาว ไก่หมูจิราภาซอยรามคำแหงสามสิบเก้าค่ะ
ใช่ ตรงข้ามหมู่บ้านกลางเมืองนะพี่ไก่
แล้วราคาโต๊ะไหนคะพี่
ราคาสองใบแดงเท่านั้นเอง
แค่สองใบแดงโอ้โหอร่อยมากฉ่ำมาก
อ่าสองใบแดง ไม่ใช่แค่นั้นนะ ครึ่งตัวเราก็มีจำหน่าย ครึ่งตัวก็ได้สำหรับคนที่กินน้อย ครึ่งตัวก็ได้แค่หนึ่งใบแดงตามสัดส่วนไม่โกง
ถ้าหากว่าใครบอกว่าอยากกินเป็นครอบครัวเนาะหรือว่าตัวซึ่งตัวไม่พอจัดเต็มไปเลยหนึ่งตัวค่ะหรือมากเลยก็ได้ค่ะโอเคฝากด้วยนะคะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
มอบรางวัลกันมา
อ่ามามอบรางวัลกัน
เดี๋ยวพี่เอารางวัลตรงกลางกันเลยค่ะ พี่
ไปเนี่ย
อะไรวะพี่บอย
พี่ต้องยืน
เอาตรงกลางดีกว่าเนาะให้พี่ดาวยืนตรงกลางแบบตรงนี้ก็ได้พี่ ตรงกลางใช่ไหม
ต่อยาวไปเลยเนาะ และเราก็จะมอบรางวัล หนึ่งพัน บาทให้กับเจ๊ก้อยที่มาทานไก่ของร้านพี่ดาวนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวขอบคุณค่ะ
ขอให้สำเร็จนะคะ ขอบคุณมากฝากติดตามในช่องนี้ค่ะ
มาทางนี้หน่อยนะครับร้านนี้หน่อยร้านนี้หน่อย
ขอบคุณ
เห็นไหม นี่นะ confirm เลยเจ๊ก้อย ถ้าใครยังไม่ได้ทานนะ แสดงว่าคุณอ่ะ เอานะจ๊ะ จัดนะ
ขอบคุณค่ะ พี่ดาวขอรับมือก่อนเด้อ
เอาเลย